เบื้องหลัง การหาหินอุกกาบาต ของน้ำขิง ไหนดูลูกที่อยู่ที่มือน้ำขิงดิ
ไม่ใช่
นั่นแหละลูกนั้นแหละ นี่นะครับสะเก็ดดาวครับ ฝีมือน้องน้ำขิง เราจะมาหาดูกัน นี่เป็นทำเลที่เราใช้ในการหาหิน อุกกาบาตหรือสะเก็ดดาว
แม่หาอยู่ข้างนอก มีเยอะไหมพ่อ
ไม่รู้ต้องหาดูก่อน นี่น้ำขิง นี่ไง เดี๋ยวเราจะเพิ่งจับนะ นี่นะครับหินก้อนเล็กๆนี่นะครับ นี่อีกหนึ่งชิ้น
เราเห็นแล้วนี่ด้วย
ไหนไหน เดี๋ยวไหนไหนนี่ชิ้นเล็กๆน้ำขิงหยิบขึ้นมา นี่ก้อนนี้ด้วย
แม่เจอแล้ว3ก้อน
นี่น้ำขิงก้อนเล็กๆเห็นไหมเห็นไหม แสดงว่าเป็นจุดตกนะครับตรงนี้จุดตก กระจายเลย
หนูลงไปไม่ได้
ฉะนั้น ลองไปลงไปหาดิมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
โอ้นี่ใหญ่เลย อันนี้เอามาเองหรือยังไง
เอามาเอง
โอ้ย
พอนี่
ไหน ไหนไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบไหน ใช่ไหมน่ะ โอ้ใช่ใช่หยิบขึ้นมา
แม่ไม่เห็นเจอวะ
แม่
แม่ตาไม่ดี
ทำไมแม่ไม่ใส่แว่น
ไม่ใส่คอนแทคเลนส์
แม่ขอบนภูเขาแม่
ไหนอย่าเพิ่ง ไหนอยู่ตรงไหน ไหนน้ำขิงอย่าเพิ่ง
มาเลย ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ อ๋อ หาน้ำขิงหยิบขึ้นมา ถ่ายดิหาถ่ายดูดิลูกใหญ่แค่ไหน ไหนเนี่ยนะ
อือฮึ
พาลูกพาเมียมาเก็บหินเก็บ แกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอนไหน
คืออะไรเหรอ
มีทุกอย่างเลย
แกรนด์แคนยอน
ใช่ขนมหรือเปล่า
มีชั้นด้วย
แม่จ๋า
อ้าวน้ำขิงเจออีกแล้ว น้ำขิง
จ้า เดี๋ยวหนูลงไป
นี่ ซ่อนอยู่ ใต้พงหญ้า ไม่รู้จะก้อนใหญ่หรือเปล่า ลึบโอ้ยเป็นผิวที่แตกรอยแตกออกรอยลูกใหญ่นะเนี่ย นั่นเป็นผิวที่แตกออก
พ่ออยู่เยอะจังเยอะ คราวนี้มาได้เยอะกว่าคราวหน้านู้นอีก
แต่เป็นแต่ชิ้นเล็กนะ ลูกใหญ่ๆไปไหนหมดวะ
มันก็ว่า
นั่นเป็นสะเก็ดมันน่ะ
เหมือนตกแรงกระแทกอ่ะ
อ้าวอันนี้ก็สะเก็ด ฝังอยู่ในดินเลย ไม่รู้ว่าก้อนโตอยู่ไหนแต่ก้อนนี้ฝังอยู่ในดินเลย โอ้ยแงะไม่ออก น้ำเข็ง แงะไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่เจออีกแล้วเหรอ
แงะไม่ออกโอ้ยชิ้นใหญ่อยู่แต่ชิ้นมันยาว เอาออกได้ไหมออกไหม
พ่อเอามีดมา
เอามีดไปแคะ ออกไหม
เอามือดีกว่า
เอามือ ออกไหมโอ้ชิ้นยาวเลยไหนดูดิ
ทำไมพ่อเอาออกไม่ได้ทำไมหนูเอาออกได้
นี่ ชิ้นยาวเลย ไหนคุณแม่เจออีกไหม เป็นเศษเศษมันใช่ไหม เศษก็เก็บมา แสดงว่ามันต้องอยู่ตามผนังนี่แหละ
เลือดออกเลย
อ้าวไหนโดนอะไร เจ็บมือไหมเนี่ย เห็นไหมล่ะ ได้แผลเลย
แม่ก็เดินมานะตรงนี้
แต่แม่ไม่เห็น นักรบ ย่อมมีบาดแผล
เราค่อยไปเอาน้ำล้างเอา
แสดงว่าไอ้ก้อนเมื่อกี้มันคม ออกเยอะเลยนะ
เป็นไร
ไหนบาดกี่นิ้ว
มาที่ไหน
บาด2 นิ้วเลย
อะไรบัตร
หินกระบาด
ไว้มาล้างแผลกัน
ไปล้างแผลไปเอาน้ำล้างไป แสดงว่ามันคมเมื่อกี้
มันคม ใส่ตะกร้าไว้ก็ได้ มันคมด้วยพ่อ
ไปล้างมือไป อ๋อ นี่อีกนะครับเนี่ย เป็นดำๆเนี่ย จะสังเกตได้ง่ายเลย น้ำขิงพ่อเจออีกแล้ว ลักษณะ แตกด้วยนะครับ โอ้ ไหนละ ทิ้งไปไหนละ ขอตัวช่วยหน่อย อ้าว พ่อก็โดนบาดเหมือนกัน นี่ครับ มันแตกบาดมือเลย
พ่อเจ็บไหม
ไม่เจ็บ โอ้ มันคมมากเลย บาดไม่รู้สึกเลยเนี่ย อ่ะ
หนูยังไม่รู้สึกเลย
เนี่ยพ่อจับดู
ไหน
บาดตอนไหนไม่รู้เนี่ย
ฮะ
อันเนี้ยที่บาดมือเมื่อกี้
โอ้ยมันแหลม
โอ้ มันเป็นเศษมัน
ใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่ นี่รอยมันแตกออกใช่ไหมเนี่ย
อืม
นี่นะ
ไม่ใช่
นี่นะ
ชูนิ้วค่ะ <laughs> ได้บาดแผล